我ชื่ออะไรคะ
พระวิ
怎么读
พระวิไล พระวิไล
เก่งมากถูกต้องพักวิไลพักวิไลคุ้มพวง就是我的实名แต่ว่าถ้าเป็นชื่อเล่นอ่ะทุกคนจะมีชื่อเล่นใช่ไหมคะอย่างเช่นชื่อเล่นของใครมะม่วงใช่ไหมคะ ชื่อเล่นก็คือน้ำตาลน้ำตาล
ค่ะ
我之前也是在南宁职业技术学院当泰语老师的 <laughs> ปฐมแน่นอนค่ะใครที่มาเรียนที่นครปฐมหรืออยู่นครปฐมรวมถึงตอนนั้นที่วิทยากรเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเนี่ยช่วงเย็นๆก็จะไปที่องค์พระกันบ่อยมากเพราะว่าที่องค์พระช่วงเย็นจะมีของขาย อ่ะมีของกินของหวานนะเยอะแยะมากมายเลยรวมไปถึงถ้าเป็นช่วงเดือน11เดือน11นี่เดือนอะไรคะ
เป็นพระศักดิ์พระ
些人叫奶油果，有一些人叫法力，这个有一些人就叫结果啊。好，你们怎么样？听到我的声音吗？
ได้ยินค่ะ 听得到
听得到是吧？好的，好的，啊，โอเค本来它是深蓝色是吧？สีน้ำเงินนะ如果你们放一点那个柠檬มะนาวนะคะ它会变成另外一个颜色。就ทำไมข้าวถึงเป็นสีเหลือง
听得
อ่ะ这是另外一个颜色นะ 它不是放那个色素นะ没有放这个都是用ก็ เป็น สีเหลืองอย่างนี้เนาะเอามาหุงข้าว拿来煮饭。